ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ทุกคนนะครับผม สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาเครื่องทุ่นแรง ในการขึ้นอ้อยนะครับผมเรามีพร้อมบริการครับผม เป็นลิฟต์ขึ้นอ้อยครับ ตัวนี้ขนาด2เมตร25ครับผม แล้วก็ตัวนี้ขนาด2เมตร60ครับ ดีกว่าแบกแน่นอนครับผมสำหรับ ในพื้นที่ไหนหรือ เกษตรกรท่านไหนไม่ใช้รถคีบครับผม ดูครับ เราสามารถเลือกใส่ได้ตาม ระยะคอกรถของเราได้เลยนะครับผมใส่ตัวสั้นหรือใส่ตัวยาวครับ มีให้เลือก ตัว2เมตร60ผมขายอยู่ที่ 13,500 บาทครับแล้วก็ตัว2เมตร25ขายอยู่ที่ 10,000 บาทครับผม ราคานี้เฉพาะโครงลิฟต์นะครับผมไม่รวมเครื่องครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาเครื่องเราก็มีบริการครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซิน โปโล7แรงครับผม ไปถึงบ้านก็พร้อมใช้ทันทีครับ ดูครับ ของเรา ใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วกำมะไนนะครับผมในการทำครับผม มีน้ำหนักเบากระทัดรัดครับผม2คนก็ยกไหวครับ ไม่หนักครับผมเหมาะสำหรับครัวเรือนครับผม ใช้ในครัวเรือนนี้ตอบโจทย์เลยครับผมตัดเช้าเย็นขึ้นครับ ไม่ต้องรอรถคีบครับ สำหรับ ตัวเกาะรถนะครับผม ของเราปรับระดับได้ครับ ปรับระดับต่ำสูงได้ครับ ปรับใส่ข้อรถเราได้เลยครับผม อันนี้ตัวล็อกเครื่องครับ หน้าตาของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เรามีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ หรือลูกค้าท่านไหนสะดวกมารับเองที่บ้านผมก็ยินดีครับผม สองคนยกไหวแน่นอนครับผม ง่ายๆแค่จับวางครับ เหมาะสำหรับ ครัวเรือนครับ ตัดเช้าเย็นขึ้นครับ ไม่ต้องแบกให้เหนื่อยครับผม รูปร่างกระทัดรัดสวยงามครับสองคนยกไหวครับ นิวการันตีว่ายกไหวแน่นอนครับผม แข็งแรงทนทานแน่ครับผม ลูกค้าท่านไหนซื้อไปไม่ผิดหวังครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม 0846234615 ครับ